สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองชั้นอนุบาล 2 นะคะ กิจกรรมวันนี้ก็คือร้อยวัสดุที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.5 เซนค่ะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ 1. ไหมพรมนะคะ 2. ไม้บรรทัดค่ะ 3. กรรไกร และ 4. หลอดกาแฟค่ะ ซึ่งหลอดกาแฟนี้นะคะครูวาจะให้ผู้ปกครองนะคะนำมา 2 หลอดนะคะ 2 อันนะคะทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะใช้ไม้บรรทัดวัดหลอดกาแฟนะคะ ประมาณ 3 เซนนะคะ หลังจากนั้นตัดเลยค่ะให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ตัดให้หมดเลยนะคะ 2 หลอดนะคะ พอตัดเสร็จจะได้มาประมาณนี้ และให้นักเรียนนะคะนำไปร้อยกับไหมพรมนะคะ หากผู้ปกครองไม่มีไหมพรมนะคะ สามารถใช้เชือกฟางได้นะคะ ร้อยเลยนะคะ เป็นการฝึกสมาธิที่ดีมากๆของนักเรียนเลยค่ะ ร้อยให้หมดเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ